พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ วันนี้ก็งานวันที่สองที่จัดขึ้นนะ FC นี่นะฮะ มากับใครนะครับ มากับตูมตามเช่นเคยนะฮะ นำไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปจีบเห็นไหมนะ FC ฮะ
ผู้สาวยังเขามาหาถ่ายคลิป
นะฮะ ว้า นะ อันนี้คืออะไรนะฮะ ปาปริก้านะฮะ
ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีเหรอ นะครับ
อันนั้นเผ็ดไหมอ่ะ ไม่เผ็ดค่ะ
อ๋อ ตูมตามซื้อแหวนให้นะครับผม
แฟนผมอ่ะมีเยอะ
มีเยอะนะ
หลายตัวอยู่บ้าน
พัดลมหลายตัวนะ
เอาหวีไหม
เอาหวีไปทำอะไร
ฝากไปให้คน
อ๋อ เอาให้ใคร คนไม่มีผม
เฮ้ย ไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดเด้อ
<laughs> ตูมตามหมายถึงอยู่แล้วนะ FC อันนี้นะบรรยากาศเรื่อยๆ
เขาย่างผิดทางเลยเนี่ย เขาต้องย่างทางพุ้น
โอเคนะครับ เรามา ตูมตามนะครับ วันนี้ก็จะให้ตูมตามเป็นพระเอกนะฮะ FC นะครับ
แหวนทอง
กุ้งทอดร้อนๆ จ้า 80 บาท ร้อนๆ เลยจ้า
ซื้อเลยให้แฟน คนยังน้อยอยู่เนาะ เพราะว่าใกล้จะ
ก็ผมไม่ได้
มืดแล้วนะครับ อันนี้คือเกลือหอมอโรมานะฮะ FC มันก็จะมีเซ็กซี่ไนท์ มิดไนท์ แคนตาลูปนะครับ CCOO นะ โปโลนะฮะ ซากุระนะครับ FC นะครับ ปั๊บ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็มะขามหวานเนาะนะครับ
แม่ค้าไลฟ์สดด้วยครับ
ไลฟ์สดเหรอฮะ
แซวเขาเฉย
เอาเหรอ นี่นะครับ FC ก็ร้านเสื้อแขนยาวนะครับ ว้าว จุดพลุอีกแล้วนะฮะ ตามวันนี้นะครับตูมตามก็จะเป็นไกด์ทัวร์นะฮะพาชมงานต่างๆนะของวันนี้นะครับ
ถ่ายมาได้ถ่ายมาได้
อะไร โอ้นาฬิกา ต่อไปนะครับ
สตรอเบอรี่
อะไรนะอ๋อสตรอเบอรี่เสียบไม้นะฮะ เราเข้าไปดูกันนะครับ
มันคืออะไร
มันคืออะไรต้องไปถาม
บอกได้ไหม
สวัสดีครับนะครับ
ว่านี่คืออะไร
นี่คืออะไรนะครับเนี่ยสตรอเบอรี่เสียบไม้
ไม่เห็นเหรอว่ามันคือสตรอเบอรี่
ใช่
แต่ว่าข้างนอกเขาชุบ
เขาชุบเนาะ
ใช่ ไม้ละ35 บาท
ไม้ละ35
ขายแค่ไม้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ขาย
ขาย
<laughs> เราก็เล่นมุกไป ลองดูไหม
ตุ้ม
เห็นเขาบอกว่าอันนี้อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากนะ
มันเป็นอะไรนะครับ
เคลือบช็อกโกแลตเชื่อมน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ
เอาหลบก่อนหลบก่อน เชื่อมน้ำตาล
เชื่อมน้ำตาลนะครับเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรให้ตุ้มตามลอง
ได้
อ้าว
ขอถ่ายก่อนได้ไหม
นี่นะฮะ FC ก็ ตุ้มตามนะก็แปลกใจนะครับว่าสตรอเบอรี่เสียบไม้นะฮะ
เราจะคุยกับพ่อค้าจนครบ8 นาทีเลย
เหรอ นี่นะครับเรารอตุ้มตามแป๊บหนึ่งนะครับตุ้มตามจะถ่ายด้วยนะฮะ แต่ว่าก็มีให้เลือกอีกเยอะหนึ่ง ครับเก็บไว้อย่างนี้เลย
อ๋อถ้าเป็นสตรอเบอรี่ในไม้ละ50
ถ้าอันนี้ไม่เชื่อมนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้แล้วก็ถ่ายให้เลย
นะครับ นี่นะฮะ FC
พี่ลำพู
ว่า
เมื่อกี้เจ้าของร้านเอามาให้
ใช่ครับ
อันนี้คือเอามาให้ชิมใช่ไหมฮะ
อันนี้ให้ชิมใช่ไหมครับต้องขอ
ปกติขายไม้เท่าไหร่
อันนี้คือน่าจะ35 บาทนะ35นะครับ FC
เอาลองดูก่อน
อ่ะตุ้มตามลอง
งับงับงับเลยงับเลยงับเร็วๆเดี๋ยวมันแข็ง
เอาเลย
อันนี้คือต้องรอให้มันแข็งก่อนไหมฮะหรือยังไง
มันกรอบ
เหรอเอาลองดู ครับเฮ้ย
เดี๋ยวโอ้มันแข็งมันแข็งมันเชื่อมแข็ง
มันเชื่อม
อ๋อเชื่อมมันแข็งมันแข็งแข็งแข็งมันเลย
อะไรแข็งแข็ง
เอาดูว่าเอาแข็งในปากหวานหวานเป็นยังไงฮะ
อร่อยมาก
อร่อยนะอร่อยครับผมอร่อย
พี่ภู
ครับ
พี่ภูซื้อสามไม้
นี่อร่อยนะครับจนติดใจแล้ว FC ผมก็ว่าอร่อยนะอร่อยมากๆเลยก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
ไม่พอกันหรอก
อืม นี่นะฮะ ไม่มีชื่อร้านไหมครับแต่ว่าอร่อยนะ อืม
ประธานโทษนะครับร้านชื่อว่าอะไรครับ
อืม ไม่มีชื่อร้าน
ปกติขายที่ไหนบ้าง
ปกติออกตามงาน
ตามตลาดนัดแบบนี้ใช่ไหมฮะ
งานแบบนี้นะครับงาน
ไม่เอา งานอ๋ออย่างเงี้ย
เทศกาล
อืม
ไปทุกที่ใช่ไหมครับ
ไปทุกที่
ใช่ค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
ถ้าเกิด FC อยากลองอย่างนี้มีเบอร์โทรไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับเอาเลยครับเจอครับ
095 ค่ะ
อ่า
6638512 ค่ะ
อ่านะครับ
น่าจะอยู่ซอยเส้นหน้าวัด
นะครับFC นะครับ รู้เบอร์โทรแล้วก็กิ้งกั้งเลยนะฮะ
เฮ้ยเอา
FC
เอามากิน
อร่อยมากๆเลยนะครับ FC เนาะ
ฮะ
อืมนะอ้าว มันแข็งไง มันติดกันไง
แซ่บ เอากินกินกิน
เอา
กิน
อร่อยจริงๆนะครับ FC เดี๋ยวกินยาก อ่ะร่วงอ่ะอืม
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
นี่พ่อค้าใจดีด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ
ปกติเนี่ยขาย35นะครับนี่พ่อค้าเอามาให้ลองชิมดูทดสอบดูนะครับ FC นะครับ
อืม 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 อืม
นะ
แม่ให้
นี่
ถ้ามาจากคลิปแถมหนึ่งไม้ครับ
อืม
ถ้ามาตามคลิปแถมให้หนึ่ง
นะ ถ้ามาตามคลิปแถมหนึ่งไม้นะฮะอืม
อ้าวจัดไปสิครับทุกคน นะครับ
อืม
จำหน้าตาพ่อค้าให้ดีๆนะครับ
จำหน้าตาดีๆนะครับ คือว่า สดๆนี่อร่อยแล้วยังทำเชื่อมเนี่ยครับอร่อยมากๆนะครับออกหวานอมเปรี้ยวนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ FC
กินสตรอเบอรี่ว่ะ
อืม
เอาลองดูกล้องเนาะ
อ๋อ
กล้องหนึ่ง
อืม
สตรอเบอรี่เนี่ย
นะครับตูมตามจะอุดหนุนแล้วกันนะครับ FC อืม อร่อยอร่อยเนาะ วันนี้ก็อร่อยจริงๆจนลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ
3 ไม้ 100เลยค่ะ
นะครับ นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไปแล้วนะฮะ FC นะครับ นี่จำเลยนะครับเมื่อกี้บอก
นี่นะ เอาเงินจ่าย
พ่อค้าบอกแล้วนะครับว่า ใครที่มาตามคลิปนะครับแถมให้หนึ่งไม้นะฮะ FC นะครับ
แถมหนึ่งไม้ทุกคน
ใช่แถมหนึ่งไม้เนาะ
ตอนนี้ผมอยากกินสตรอเบอรี่มากเลย ขอสตรอเบอรี่สักกล่องครับ
นี่นะครับ FC ลูกค้าเข้ามาหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอร่อยจริงๆนะฮะ FC นะครับ จนได้ลองยังติดใจเนี่ยนะครับเนาะ
อร่อย
อร่อยนะครับ ไม่ได้อวยนะแต่ว่าลองชิมแล้วอร่อยจริงๆนะครับ
ลองดู ลองดูเอา
อันนี้สดๆใช่ไหม
สด
อืม
ๆกินกันหมดเลย
โอ้ทิ้ง
กินแล้วเลย
เออมัน
โอ้ยเราเอา
ใครถือไว้ ออกเปรี้ยวๆก็ออกหวานเปรี้ยวไม่มากนะครับผมอร่อยอยู่
เป็นไหนบ้านเนี่ย แซ่บ
ชอบเลย
ลืมถามชื่อพ่อค้าเลยพ่อค้าไม่ชื่อว่าอะไรครับ เดี๋ยวโดนัท
โดนัทนะครับ
ถ้าใครมานะถามหาพ่อค้า
ใช่ชื่อว่าโดนัทนะครับ
มาถามซื้อนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ถามจีบนะครับเขามีคู่ใจแล้ว
ใช่
นะครับ นะ
นะ
นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับผมนะ
ครับผม ไปต่อ
ฮะต่อเรื่อยๆนะฮะ FC แล้วก็มาซอสเกาหลีนะครับ FC กระเทียมนะฮะ อร่อยมากนะครับ โอ้รส
ขาย10 บาทเนี่ย ถามจริงๆได้กำไรไหมเนี่ย
เออ
ทำไมถูกจัง
น้อยนะถูกเนาะ
ดู อันนี้เป็นอะไรนะชีส
ชีสนะครับ
นะครับ ว้าวพี่ตะปูจัดเลย
จัดเลยนะ
จัดเลยกินโชว์หน่อย10 บาท
ไม่อ้วนไม่อ้วนเหรอ
เงินทอนเมื่อกี้อยู่กับพี่ชมพูใช่ไหม
หยอกหยอกครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เงินทอนเมื่อกี้
ไม่ได้เอา
อ้าวเหรอ
เอาหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรครับ
เอาดิไหน
เนี่ยเอาอย่าง
ลองชิมอ่ะหยิบเลย ลองชิมนะ
ไม่ให้อ้วนได้ไงเนี่ยลองทุกร้านเลย
น่าน่า
นะ เอาชิ้นนี้แล้วกัน
นะครับ ลองชิมนะ
เพราะมันเยอะกว่าเพื่อน
ลองชิมนะครับ
โอ้ย
เป็นไง
มันมาก
มันมากเลยนะ
มันเยอะ
นะฮะ
มายองเนส
ฮะ
มายองเนสทั้ง
มายองเนส
มายองเนส
นะครับ แซ่บๆนะ
ลองดูไหม
เอาเลยเลยนะครับ
ลองไหม
ต้องลองไก่เกาหลีนะคะ
ไก่ด้วยนะ
เป็นซอส homemade
นะครับผม
อันนี้ก็ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีนะ
ซอสอะไรนะ
ซอส homemade ค่ะจะมี
ซอสเฮอร์เมสเฮอร์เมส
อ่า อ่า
แต่ร้านนี้อะไรขายดีสุดครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลี
คือร้านไก่ทอดเกาหลีมันก็ต้องเกาหลี
ครับผม ใช่
อันนี้คือ
ไก่ซอสเกาหลีบนซอสเผ็ดค่ะ
เอาแม่ลองไหมอ๋อ
อันนี้
แบ่งกันลองเอา
เอาเหรอ
เอางับเขาให้จวด เป็นไง
นี่ออกนุ่มๆ
อ๋อเหรอ
แบบเกาหลีจริงๆ
อันนี้คือขายดีที่สุดแล้วในร้าน
ออกนุ่มๆมัน
รสชาติจะไม่เหมือนที่อื่น
ๆใช่
ซอสมันไม่เหมือนที่อื่น
ปกติขายที่ไหนเนี่ย
ขายตามตลาดนะ
ที่บ้านธาตุเนี่ยครับ
ใช่
นะครับ
อยู่ที่บ้านธาตุนะครับ ก็อย่าลืมมา
นี่นะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมให้เบอร์โทร
ใช่ค่ะ เบอร์แค่นั้น เบอร์โทรแฟรนไชส์ค่ะ
น้องแฟรนไชส์เหรอ
โทรไหมคะ
เบอร์
เบอร์โทร
บอกแล้วครับผม
095 ค่ะ 3293616 ค่ะ
อันนี้คือส่งเดลิเวอรี่ด้วย
นี่ครับ สนใจนะ FC
อ๋อ คือโทรมาสอบถามว่าร้านค้าตั้งอยู่ตรงไหน
ครับผม
นะฮะ นะฮะ
โอเคนะครับ
โอเค
ไม่ว่าชื่ออะไรนะครับ ชื่อร้าน
ชื่อร้านไก่ทอดเกาหลีเลย
นะครับ ตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจ่ายค่ากินของเขาแล้วนะ
เดี๋ยวจ่ายนะ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็นะครับ เจอกัน EP หน้าต่อไปนะ FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ
อยากกินทุก